อันนี้คือวิหารพระนอนที่อยู่วัดห้วยน้ำซับนะครับ พระธาตุวาโย
เลี้ยวซ้ายไปด้านในเลยค่ะ
ขอบคุณครับ พระพุทธไสยาสน์ครับ ทำไม วัดมีแล้วหมาแมวเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าเขาบอกว่าวัดมี วัดนี้มีแล้วทั้งหมาแมวทั้งหมาโยมไม่ต้องจัดหามาถวายวัดต้องการอิฐหินดินปูนทรายเหล็กก็ได้ ไม้ก็ดี สีก็เอาครับมาบูรณะวัดนะ ไม่ต้องเอาหินเอาแมวเอาหมามาว่าว่าประมาณนั้นนะพระพุทธไสยาสน์ที่วัดห้วยน้ำซับครับหรือวัด พระธาตุวาโยหลวงพ่อปลดหนี้ เมื่อก่อนเห็นคนมาเยอะๆ หรือเสาร์อาทิตย์ก็ยังเยอะอยู่ครับ
เยอะเป็นบางจุดค่ะ
เอ่อเยอะเป็นบางจุดนะครับก็น่าจะประมาณนั้น